สมเด็จดำ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปีสองสี่เก้าสาม ออกวัดชอนเดื่อ ตาคลีนครสวรรค์นะครับ อันนี้ผงใบลาน เขาโค้ง เนื้อจะ ดำดำ ด้านหลังก็จะมีไม้ลายนิ้วมือ นะ เพราะเป็นผ้าที่กดมือทีละองค์ ด้านหลังก็จะตอก กดโค้ด โค้ดก็จะเขียนว่าชอดอชอจุดดอนะชานเดีย นะไม่สูงนะ จะมีสององค์นะ ลักษณะสันฐาน ผิวนี่แห้งมากแห้ง แล้วก็มีคราบฝ้าบางๆขึ้นนะ องค์นี้จะหนาหน่อย สององค์ โค้ดชัดเจนนะฮะกดชัดเจน โค้ดตอบชอดอ จะมีสององค์ครับ เทียบไปเทียบกัน นะ